นี่ข้าวเหนียวปิ้งก็มี โอ้คลาสสิกมากครับนี่ก๋วยจั๊บ โอ้ข้าวโพดทอด
ครับผม
อ๋อ
ทอดมาก็หลายปีแล้วมัน10 ปีแล้ว
อ๋อครับอ๋อ เดี๋ยวลองไปชิมกันทุกคน ข้าวโพดใหญ่เลยปาท่องโก๋ที่ตลาดชุกโดน สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel นะครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดสดนะครับที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีชื่อว่าตลาดชุกโดนครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงกับประมาณ 5 นาทีครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยครับทุกคน นี่ครับตลาดชุกโดน ตลาดเล็กๆนะครับไปตรงนู้นก่อนไหม ชื่อเก๋ดีนะตลาดชุกโดน นี่ก็จะมีชาวบ้านมาขายนะครับวันนี้เป็นขนมจีน ร้านข้าวแกง อันนี้อะไรอ่ะ กุ้ยช่าย โจ๊ก โอ้ตลาดคลาสสิกทีเดียวฮะ ปลาส้ม น่ากินปลาส้ม
ไอ้อะ นั่นไม่กินค่ะ
อ๋อปลาก็มีปลา
คนละหน่อไม้นี่กินตรงอันนี้มันแบบนี้สองหน่อเนี้ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยว40ค่ะสองหน่อ
หน่อไม้เหรอ ตลาดทองผาภูมิ
40 บาท
มีเราจะไปพักตรงทองผาภูมิ เดี๋ยวทริปนี้เราจะ มาที่กาญจนบุรีนะครับทุกคนก็ ยาวๆเลยฮะ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะไปพักที่ตลาดทองผาภูมิไอ้แถวแถวตลาดทองผาภูมินะฮะทุกคน ก็จองที่พักอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ อะไรอะ อะไรอะ เอา ขนมอะไรอะครับ
ข้าวโพดทอดครับ
ข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
พี่ชายมี10 บาทนะจ๊ะ
ครับ
พี่ชายขอ10 บาท
ถุงละ 20 บาท 6 ชิ้น
ขอที่เป็น ข้าวโพดทอดทุกคนนี่
ใช่ครับข้าวโพดทอด
อ๋อฮะ
รักนะจ๊ะ
เพิ่งเคยเห็นขอได้หน่อยนะครับพี่
ครับ
โอ้ข้าวโพดทอด
ครับผม
อ๋อ
ทอดมาก็หลายปีแล้วมัน10 ปีแล้ว
อ๋อครับอ๋อ เดี๋ยวลองไปชิมกันทุกคน ขอบคุณนะครับพี่
ข้าวโพดแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
อ๋อข้าวโพดข้าวเหนียวทอดฮะ
แล้วก็เอามาปรุงรสกินกับข้าวได้
อ๋อครับ
กินเล่นได้ครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่
ครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียวทอดโอ้เพิ่งเคยเห็น ข้าวโพดข้าวเหนียวนะฮะ อันนี้เป็นขนมหวาน ลูกชิ้นทอด
ขายหลานโตแล้วเหรอ
โอ้ปลาทับทิม
เรื่องน้อยเดี๋ยวอ่ะ 10 บาทนึงจ้าโอ้โห
นี่เครื่องประดับก็มีครับ แคบหมู แคบหมูของโปรด ปลาท่องโกะดีกว่า ตัวใหญ่ สาม ปลาท่องโกะขายตัวเท่าไหร่ครับ
สี่ตัว10ค่ะ
เอากี่ตัว ซื้อปลาท่องโกะไปกินกับกาแฟครับทุกคน ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ เอา10 บาท โอ้ตัวใหญ่เลยปลาท่องโกะที่ตลาดชุกโดน
เออชิมมั้ย
ไม่เอา
หอยแมงภู่3 ถุง 100ขนมกุ้ยช่ายนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับทุกคน นี่ข้าวเหนียวปิ้งก็มี โอ้คลาสสิกมากครับนี่ก๋วยจั๊บ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นโซนผักสดนะครับผักสดโซนตลาดสด โอ้บรรยากาศคลาสสิกมากเลยทุกคนดูบ้านเห็นไหม บ้านเป็นบ้านแบบ เป็นหน้าต่างไม้ประตูไม้อยู่เลยครับ เป็นบ้านแบบเดิมๆบ้านแบบโบราณทุกคนโหน่ารักอะชอบอะ นี่มีบรรยากาศ มีร้านกาแฟโอ้โหคลาสสิกมากทุกคนดู กาแฟโบราณ นี่ประมาณนี้ฮะทุกคน ไปวนกลับ ขนม อันนี้จะเป็นโซนข้างในตลาดแหละฮะ ของสดทุกคนเขียงหมู อีกเป็น มีโซนตลาดสดนะฮะพืชผักต่างๆเนาะ กะปิน้ำปงน้ำปลา ไอหมูสดครับทุกคน กลับมาที่เดิม ประมาณนี้ก็เป็น ตลาดเล็กๆนะครับทุกคน ครับทุกคนก็เนี่ยฮะเรียบร้อยแล้วครับตลาดสดชุกโดนนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับก็ มาหาซื้อของกิน เนาะขนมเดี๋ยวไปกินกับกาแฟตอนเช้านะครับเติมพลังแล้วเดี๋ยว เราจะไปที่อื่นกันต่อทุกคน นะฮะก็คลิปนี้EP นี้ยาวๆเลยครับที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ